สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ ในเพจอดุงเซ๊ะยากุนะครับ หรือว่าในเพจอดุงเซ๊ะ channal one นะครับ วันนี้จะพาผู้ชมให้รู้จักสมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่ายาหนูต้น ยาหนูต้นนี้เป็นพวกหญ้าชนิดหนึ่งนะครับ ก็อาศัยอยู่ในป่าชื้น ใบเหมือนใบเตยหอมนะครับ ลักษณะต้นนะครับ ก็สูงประมาณ 2 ฟุตนะครับ 2 ฟุต อันนี้เป็นตัวยานะครับ สรรพคุณแก้ปวดเมื่อยปวดหลังตามร่างกายนะครับ ยาหนูต้น ใช้ต้นอ่อนนะครับ ขยายพันธุ์หรือว่าใช้เม็ดนะครับได้ ยาหนูต้นนี้ก็หายากเหมือนกันในพื้นที่ ก็บางที่นะครับไม่มีนะครับ ใส่ในกระถางก็ได้นะครับ ใครสนใจนะครับ จำพวกนี้นะครับ ก็เข้าในไลน์นะครับ ส่งมาแล้วจะไป ส่งมานะครับ แล้วก็จะส่งของไปนะครับ ยาหนูต้น นี่ลักษณะใบนะครับ รสชาติของยาหนูต้นนะครับ เป็นยารสจืดนะครับ รสจืด รสจืดเย็นนะครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เจออีกคลิปหน้านะครับ ใน YouTube ก็เราได้บันทึกมานะครับ ในเพจอดุงเซ๊ะ channal one นะครับ ถ้าใครสนใจตัวนี้ก็ส่งมาในไลน์นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เจออีกครั้งหน้านะครับ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sapo dio minat deh ubak ni, ore panggil ubak rupuk tikuh. Kalu raso sapo dio minat nok tane ubak ni, buleh deh, buleh hata mari komen masuk, kito nok hata gi deh. Ni caro tane dio pun ado haluh gini lah tane. Pocok mari deh, dale beledi pun buleh come tane. Dale beledi pun come tane. Dio bungo dio lagu ni. Bungo dio. Ha, ni buoh dio tubik. Sekadar deh kat ni dulu deh. Assalamualaikum.